สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับครูอมรเช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่องการวัดความยาวนั่นเองค่ะ ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ เป็นการวัดความยาวนะคะ เรื่องถัดมาเป็นการบอกความยาวหรือความสูงนะคะ และเรื่องที่สามจะเป็นการวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะ ส่วนเรื่องที่สี่นะคะจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ รูปแรกที่เราดูนะคะ เป็นการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ มีดินสอนักเรียนดูนะคะ โคนของดินสอนะคะ จะต้องวัดจากเลขศูนย์นะคะ ตั้งตั้งให้ตรงกับเลขศูนย์นะคะ จากนั้นมาดูที่ปลายดินสอนะคะ จะมีเส้นประสีเขียวอยู่นะคะ ตรงกับเลขอะไรคะ ตรงกับเลขเจ็ดนั่นหมายความว่าดินสอเล่มนี้ยาวเท่าไหร่คะอ่าดินสอเล่มนี้ยาวเท่ากับเจ็ดเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่าค่ะสำหรับไม้บรรทัดนะคะ ที่ไม่ได้มองไม่เห็นเลขศูนย์นะคะ หรือไม่มีเลขศูนย์นะคะ นักเรียนจะต้องนับจำนวนช่องตั้งแต่จุดที่ไม้บรรทัดอยู่นะคะอ่าเพราะฉะนั้นการวัดความยาว หรือความสูงของสิ่งต่างๆนะคะ เช่นเซนติเมตรอาจวางเครื่องมือวัดเริ่มที่ศูนย์หรือไม่เริ่มจากศูนย์ก็ได้นะคะ ค่ะจากรูปนะคะเรา ลองมาช่วยวัดความสูงของแต่ละคนกันนะคะ มาดูคนแรกนะคะมาร์กนะคะนักเรียนเห็นเส้นประไหมคะที่บนหัวของมาร์กนะคะจะเป็นตรงกับเลขอะไรคะแปดสิบนะคะนั่นแสดงว่ามาร์กสูงเท่าไหร่คะแปดสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะเอามาดูยาย่านะคะยาย่าอยู่ระหว่างเก้าสิบกับหนึ่งร้อยนะคะอ่าก็คือเก้าสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะณเดชน์ณเดชน์สูงเท่าไหร่คะอ่าหนึ่งร้อยสิบนั่นเองค่ะอ่าดูพอสนะคะพอสสูงเท่ากับมาร์กเลยนะคะก็คือแปดสิบเซนติเมตรค่ะส่วนเวียนะคะเวียจะสูงอยู่ที่เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะอ่าถ้าคุณครูถามว่าณเดชน์ อ่าขอโทษนะคะถ้าคุณครูจะถามว่าใครสูงที่สุดก็ต้องตอบใครคะอ่าก็คือณเดชน์นั่นเองก็คือสูงหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะส่วนถ้าครูถามต่อว่าใครเตี้ยที่สุดคะ อ่าก็ก็ต้องเป็นเวียนะคะเตี้ยที่สุดเพราะสูงแค่เจ็ดสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะถ้านักเรียนเปรียบเทียบกันคงจะอ่านักเรียนสามารถที่จะเปรียบเทียบได้นะคะ อ่าเรามาดูการวัดความสูงบ้างนะคะ มาดูกล่องนมนะคะ นม นมสูงเท่าไหร่คะอ่าดูเส้นประตรงกับเลขหนึ่งร้อยสิบแสดงว่านมมีความสูงเท่ากับหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่ารูปที่สองเป็นรูปกระถางดอกไม้นะคะ รูปกระถางดอกไม้จะมีเส้นประอยู่ตรงกับเลขอะไรคะ ตรงกับหนึ่งร้อยแสดงว่ากระถางต้นไม้มีความสูงเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนั่นเองค่ะ รูปถัดมานะคะ มาดูกันว่าดินสอยาวเท่าไหร่นะคะอ่าเริ่มโคนดินสอจะเริ่มจากศูนย์นะคะ ส่วนปลายดินสอจะจบลงที่เลขอะไรคะสิบสองนั่นเอง แสดงว่าดินสอเล่มนี้ยาวเท่าไหร่คะอ่ายาวเท่ากับสิบสองเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่าถ้าเกิดว่านักเรียนจะดูความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับเซนติเมตรนะคะ อย่างเช่นม้าลาย ม้าลายสูงสองเมตรเท่ากับสิบเซนติเมตร นักเรียนทราบหรือไม่ว่า อ่าหนึ่งเมตรเท่ากับ กี่เซนติเมตรนะคะอ่าบางคนก็ทราบนะคะ บางคนก็ยังไม่ทราบนะคะอ่านักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนั่นเองค่ะ แสดงว่าม้าลายสูงสองเมตรก็คือสองร้อยเซนติเมตรนะคะ แล้วก็บวกกับอีกสิบเซนติเมตร เป็นความสูงเท่าไหร่คะ ถ้าเกิดบอกในรูปของเซนติเมตรก็คือสองร้อยสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดบอกเป็นเมตรกับเซนติเมตรนักเรียนก็ต้องบอกว่าสองเมตรหรือสิบ อ่าสองเมตรกับสิบเซนติเมตรนะคะ ก็คือความหมายเดียวกันนะคะว่าม้าลายสูงสองเมตรสิบเซนติเมตรหรือสูงสองร้อยสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะอ่าเรามาดูช้างนะคะ ช้างสูงสามเมตรก็คือสามร้อยเซนนะคะ บวกอีกห้าสิบเซนติเมตรก็คือสามร้อยห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ แสดงว่าช้างสูงสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรก็เท่ากับความสูงสามร้อยห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะยีราฟนะคะ ยีราฟสูงสี่เซนสี่เมตรนะคะ หรือสูงสี่ร้อยเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่านะคะ เรามาดูรูปถัดมานะคะ จะเป็นรูปของแม่ช้างสูงเท่าไหร่คะ แม่ช้างสูงสามร้อยเซนติเมตรนะคะ ครูถามว่าแม่ช้างสูงสามร้อยเซนติเมตร ถ้าครูถามว่าแม่ช้างสูงเท่ากับกี่เมตร นักเรียนจะคิดได้อย่างไรคะ อ่า นักเรียนก็ทราบอยู่แล้วว่าหนึ่งเซนเท่ากับหนึ่ง อ๋อ ขอโทษนะคะหนึ่งร้อยเซนเท่ากับหนึ่งเมตรนะคะสองร้อยเซนก็เท่ากับสองเมตรสามร้อยเซนก็เท่ากับสามเมตร ดังนั้นแม่ช้างสูงเท่าไหร่คะอ่าแม่ช้างสูงเท่ากับสามเมตรนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูลูกช้างนะคะ ลูกช้างสูงหนึ่งร้อยแปดเซนติเมตร นั่นหมายความว่าลูกช้างสูงหนึ่งเมตรกับแปดเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าหนึ่ง อ่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรก็คือหนึ่งเซนติเมตรกับแปดเซนนะคะ หรือถ้าเทียบอ่าให้เป็นเมตรนะคะ ก็คือหนึ่งเมตรกับแปดเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่านะคะการบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆเนี่ยอาจจะบอกเป็นเมตรหรือเป็นเซนติเมตรหรือเป็นเมตรและเซนติเมตรโดยใช้ความสัมพันธ์นะคะหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนั่นเองอ่านักเรียนอย่าลืมนะคะต้องจำให้ได้นะคะว่าหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ